ติ๊กตอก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 คิดไม่ออกว่าจะบอกอะไร คิดไว้ตั้งนานแล้วนะใจทำไมประมาพอเจอหน้าว่าลืมซะแล้ว คิดไม่ออกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก ว่าจะบอกอย่างนั้น ว่าจะบอกอย่างนี้ดูตีมาลืมตาได้ เสียดายเสียดายเรื่องดีตาด้วย แต่ลืมตาได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดไม่ออกว่าจะบอกเรื่องฝันฝันเธอชวนไปเที่ยวเที่ยวกันทั้งวันสนุกแม้ปลุกให้ตื่นเสียดายว้าวมันน่าเสียดายอ่ะไม่น่าเลยแม่ ฝันดีซะด้วยเนี่ยเป็นออสายมา พอเลย
ไฟร้อนมาก สัดสัด เดี๋ยวเอามา อันนี้ใส่ถุงเหรอ ยังยังเอาอันนี้ก่อน บอกว่าดีอ่ะ ดี ดีไหม ดี หวานชัวร์เหรอ ชัวร์ มันเนื้อมันเนียน หมดยังจะหมดแล้ว ครบแล้วใช่ไหมครบยังหนึ่งสี่ลูกครบ